บอกเราเฮ้ยนายแน่มากเลยโอ้โหต้องขนาดนี้เชียวเหลือนะครับดันด้นแหวกหลังคาแล้วก็กระโดดลงมาตรงนี้ตกใจหมดเลยพระเยซูไม่ได้ว่าอะไร ดังนั้นพี่น้องแม้ท่านทำบาปมาแล้วท่านสารภาพบาป พระเยซูให้อภัยทันทีที่เราสารภาพบาปใช่ไหมครับ ส่วนที่เราคิดว่าเรายังบาปอยู่นั้นเราคิดของเราเอง พระเยซูให้อภัยแล้วพี่น้องลองดูตัวท่านเองสิครับมีคนทำผิดต่อท่านแล้วเขามาขอโทษแล้วท่านให้อภัย เรายังให้อภัยได้จริงไหมครับ เราก็ยังให้อภัยเมื่อมีคนมาขอโทษ ไม่เป็นไรเลยเมื่อมีคนมาขอโทษเพราะฉะนั้นเรายังมีลักษณะของพระเจ้าในชีวิตเลยดังนั้นพระเจ้าจึงไม่ได้มาจุกจิกมาก ขอให้รู้ตัวเองว่าผิดก็โอเคแล้ว นะครับนี่คือสิ่งที่ซึ่งมาดูกันต่อไปนะฮะพระคัมภีร์บันทึกไม่น่าเชื่อในพระคัมภีร์มีบันทึกคำว่าอย่ากลัวเลยที่จะเข้ามาหาพระองค์เนี่ยนะถึงสามร้อยหกสิบห้าครั้ง เป๊ะเลยทุกวันเลยพระเยซูจึงบอกท่านทุกวันว่าอย่ากลัวเลยที่จะมาหาพระเจ้าอย่ากลัวเลยตื่นเช้ามาอย่ากลัวเลยที่จะมาหาพระองค์ พี่น้องเราจึงไม่ต้องกลัวไปไหมครับท่านสามารถเข้าหาพระเจ้าได้ตลอดเวลาที่ท่านต้องการ พระเยซูบอกอย่ากลัวเลยไม่เป็นไรหรอกจงเข้มแข็งอยู่เสมอ บาปเจ้ารับการอภัยแล้ว เมื่อสารภาพบาปบาปเจ้ารับการอภัยแล้ว นะครับมาดูเหตุผลที่ทำไมพระเยซูต้องกำจัดความกลัวไปประการที่หนึ่งก็คือปัญหาความกลัวเป็นปัญหาโลกนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเป็นปัญหาธรรมชาติคล้ายๆสิวอะครับเรื่องสิวเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องความกลัวเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นปัญหาธรรมชาติ แม้เราไม่ชอบความกลัวแต่ความกลัวก็มีอยู่ในตัวเราทุกคนบางคนกลัวเรื่องสุขภาพบางคนกลัวเรื่องการเงินยังไม่ทันป่วยก็กลัวจะป่วยยังไม่ทันจนก็กลัวว่าจะจน นะก็เลยจนสมปรารถนา <laughs> อย่างเงี้ยนะฮะกลัวเรื่องความสัมพันธ์กลัวอนาคตกลัวการแต่งงานกลัวการมีลูก กลัวการเจ๊งนะครับ กลัวเป็นมะเร็ง นะครับอย่างนี้เป็นต้น แต่พระคัมภีร์ได้บอกตรงข้ามว่า ให้เราอย่ากลัวเลยสุภาษิตสิบสองข้อยี่สิบห้าบอกว่าความกระวนกระวายของคนจะถ่วงเขาลงแต่ถ้อยคำที่ดีทำให้เขาชื่นชมหรือแช่มชื่น ฝากภาระทุกอย่างไว้กับพระเจ้าพระเยซูบอกทำไมเราไม่กลัวครับเพราะเราสามารถฝากภาระไว้กับพระเจ้าได้ ฝากภาระเรื่อง สถานที่โบสถ์ไว้กับพระเจ้าได้เอเมนไหมครับ ไม่ต้องกลัวว่าปีนี้เราจะไม่โบสถ์ใช้ นะครับปีแล้วเรายังอุตส่าห์ไปใช้เชกิล่ามาเลย นะครับตอนนี้เขาเลยขึ้นราคาเรียบร้อยแล้ว <laughs> หมดสิทธิ์ใจเลยจาก เจ็ดพัน เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นมานิดเดียวเองนะครับเกิดเท่าตัวไม่เป็นไรเราก็ใช้ที่นี่ต่อไปแล้วเราเชื่อว่าเราจะมีที่ใช้ไหมครับขอให้มีคนแล้วก็มีที่ใช้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ ในหนึ่งเปโตรบอกว่าจงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์เพราะพระองค์ทรงอะไรครับ ทรงห่วงใยเรา นะครับอย่ากังวลนะ Don't worry be worship อย่ากังวลเปลี่ยนการกังวลเป็นการนมัสการ นะครับ ความกลัว ในความรักไม่มีความกลัวนะพระเจ้าทรงรักเราเป็นนั้นถ้ามีคนหนึ่งรักรักเราเนี่ยห่วงใยเราเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ อีกประการหนึ่งที่ความกลัวเป็นปัญหาใหญ่อันหนึ่งที่ทำให้เราพลาดพลั้งก็คือความกลัวทำให้เราห่างไกลจากพระเจ้า บางคนนั้นเคยถูกปฏิเสธมาเยอะ นะครับพ่อแม่ปฏิเสธ คนรักปฏิเสธนะครับเพื่อนที่ทำงานปฏิเสธเพราะเรามีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง เรามาเชื่อพระเจ้าเราก็เลยคิดว่าพระเจ้าก็จะปฏิเสธเรามั้ง เรามาในคริสตจักรเราก็คิดว่าคริสตจักรจะปฏิเสธเรามั้งอะไรแบบนี้ นะครับ แท้จริงพระเจ้าไม่ได้จ้องจะผิดเรามีแต่เรานั่นแหละที่จ้องจะผิดตัวเองจริงไหมครับ พระเจ้าไม่ได้มาเล็งพระเจ้ามาเพื่อไถ่บาป พระเจ้ามาเพื่อช่วยเหลือพระเจ้าไม่ได้มาเพื่อจับเราโอเคไหมครับ พระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าเราทำบาปเราจึงไม่ใช่สารภาพบาปเพราะพระองค์ไม่รู้พระองค์รู้อยู่แล้วว่าเราทำบาปพระองค์จึงรอให้เรามาสารภาพบาปเท่านั้นเองเหมือนพ่อแม่ที่รู้อยู่แล้วว่าลูกทำผิด พ่อแม่เพียงแต่รอให้ลูกมาขอโทษแล้วก็ตั้งใจใหม่แล้วเรามาช่วยกันต่อไป ที่จะชนะเรื่องที่มีปัญหาอยู่นะครับความกลัวเหล่านี้ทำให้ความกลัวจึงเป็นความเข้าใจผิด นะครับ บางครั้งการฟ้องผิดจากความบาปในอดีตทำให้เราถูกหลอกไม่อยากเข้ามาหาพระเจ้า นะครับเมื่อเรารู้จักพระเจ้าความกลัวเราจะน้อยลงในสดุดีบอกว่าข้าพเจ้าได้แสวงหาพระเจ้าและพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้าและทรงช่วยกู้ข้าพเจ้าจากความกลัวทั้งสิ้นของข้าพเจ้า เป็นน้องอยากหลุดพ้นความกลัวไหมครับ ลองเข้ามาหาพระเจ้าพอสมควรสิครับ เข้าหาพระเจ้าเข้าหาพระคำพระองค์ก็เป็นได้ confirm ว่าพระเจ้าคิดยังไงบ้าง นะครับนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตก็คือการชนะเหนือความกลัวนั่นเองพระเจ้าไม่เพียงบรรเทา เรานะฮะจากปัญหาพระเจ้าอย่างประการที่สองก็คือว่าพระเจ้าจะกำจัดการฟ้องผิดของเราไปนะครับ eliminate กำจัดการฟ้องผิดของเราไป ในลูกาบทที่ห้าข้อยี่สิบ พี่น้องลองอ่านด้วยกันไหมครับหนึ่ง สอง สาม เมื่อพระองค์ทรงเห็นความเชื่อของเขาทั้งหลายพระองค์จึงตรัสกับคนง่อยว่าบุรุษเอ๋ยบาปของเจ้ารับการอภัยแล้ว นะครับ ดังนั้นบางครั้งเราต้องบอกกับตัวเองว่าพอกันทีสลับการมาขอรับการอภัย จากความบาปในอดีต อะไรคือความบาปเก่าแก่ที่เราทำมาตั้งนานแล้วแล้วยังมาสารภาพอีก พระเจ้าบอกพอแล้ว เยอะอะ <laughs> แบบว่าเยอะมากเลยพูดทำไม สารภาพไปแล้ว <laughs> นะครับพูดอยู่นั่นแหละ นะครับพี่น้องเราจะรู้สึกยังไงถ้ามีเพื่อนเก่าเราสมัยอนุบาลแล้วมาแย่งขนมเรากินแล้วทุกวันนี้แต่งงานมีลูกแล้วยังมาขอโทษเราอีก นั่งกินงานปาร์ตี้เฮ้ยนายเรามีเรื่องคุยกับนายนิดนึง เฮ้ยตอนอนุบาลนั้นน่ะเราแย่งนมนายกินว่ะ ขอโทษด้วยนะเพื่อนเออโอเค นะผ่านไปสองเดือนปาร์ตี้กันต่อเฮ้ยเรามีคุยมีเรียกไปหน้าห้องน้ำเฮ้ยเรามีเรื่องคุยกับนาย เราขอโทษนายว่ะ เราแย่งนมนายกินนะ <laughs> บ้าเปล่า พูดอะไรบ้านะฮะนะฮะ ตอนนั้นที่ที่เราพูดพูดไปพระเจ้าก็ยกโทษหมดแล้วเอเมนไหมครับ ปัญหาคือความคิดเรามาวนอยู่กับเรื่องความผิดในอดีตทำให้เราไปต่อไม่ได้ เราไม่สามารถจะขับรถไป ไปแม่ริมกับฮอดพร้อมกันได้เพราะมันคนละทางกัน โอเคท่านต้องเลือกระหว่างจะจะไปแม่ริม หรือว่าจะไปฮอด นะฮะ ฮอทดอกไม่ใช่นะฮะอำเภอฮอตจะไปตรงไหนใช่ไหมคือมันต้องมันต้องไปอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ไม่สามารถจะเอาละเราจะไปแม่ริม <laughs> แล้วไปฮอตไปไปไหนไม่ได้สักทีหนึ่งนะฮะเพราะนั้นเราไม่สามารถจะไปข้างหน้าถ้าเรายังนึกถึงแต่อดีต มันไปด้วยกันไม่ได้หลายคนจึงไม่เกิดการเติบโตในชีวิตเพราะว่าจมอยู่กับอดีต ใช่ไหมครับคือมันจบแล้วคือจมเยอะแกก็ใช่เอเมน นะคือพอแล้ว เวลาข้างหน้าเวลาข้างหน้ามันเหลือน้อยแล้วพี่น้อง จริงไหมครับ เราเสียใจมากเนี่ยผมได้ยินข่าวพี่เจี๊ยบนะผมก็ โอ้เป็นไปได้ไงเพราะผมก็สนิทกับพี่เจี๊ยบมากเลยนะที่ที่เสียชีวิตอะ นะครับเราไม่สามารถจะไปไปพร้อมกันได้สองทางพี่น้องมันไปข้างหน้ามันไปข้างหน้าข้างหลังเนี่ยมันพร้อมกันไม่ได้ใช่ไหมฮะ ฮอตฮอตดอกกับฮอตอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรได้สัก <laughs> ทิชชู่ไม่ต้องฮะทิชชู่ไม่ได้สลิงไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง <laughs> นะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะไปเมื่อไหร่ไงไม่รู้ว่าคืออนาคตหน้ามันเหลือน้อยมากพี่น้องมันเราไม่มีเวลามากที่จะไปคิดถึงเรื่องอดีตแล้วมานั่งสารภาพบาป โอเคมันมันสำคัญที่เราจะต้องสารภาพบาปแต่เมื่อจบแล้วพระเจ้าก็จบแล้วแค่นี้พระเจ้าก็โอเคแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ โอ้ขอโทษพระเจ้าที่เราเคยหย่ามาเนาะ คือคุณหย่าก็หย่าไปมันจบแล้วแล้วตอนนี้ก็ไปต่อได้ ขอโทษพระเจ้าที่ไปทำแท้งมา โอ้เรารู้สึกผิดจริงๆเลยโอเคจบแล้วทำแท้งก็จบไปแล้วมันผ่านมาแล้ว พระเจ้าก็เคลียร์ให้ใช่ไหมครับขอโทษพระเจ้าที่เราไป เห็นภรรยาเป็นกระสอบทราย คือแบบว่าเหมือนน่ะ คือใส่ไปหลายทีเลย ก็จบแล้วนะครับแม้ว่าคนไม่ให้อภัยแต่พระเจ้าให้อภัย ใช่ไหมครับแล้วค่อยๆค่อยๆใช้เวลามารับผิดชอบคงคงพอไปรับผิดชอบได้บ้างแต่แต่บางเรื่องมันไปรับผิดชอบอดีตไม่ได้ใช่ไหมครับดังนั้นนี่คือเรามีงานข้างหน้าอีกเยอะใช่ไหมครับเรามีงานข้างหน้าอีกเป็นตันเลยที่จะต้องทำงานต่อไป นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นพระเจ้าทรงกำจัดความฟ้องผิดของเราไป คู่สมรสมากมายต้องหย่ากาดเพราะเรื่องนี้นะครับเพราะเรื่องของความทุกข์แล้วเพราะว่าในสิ่งบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนป่วยโรงพยาบาลโรงพยาบาลนั้นป่วยเนื่องจากสาเหตุความเครียดความกลัวความโมโหและอารมณ์ที่ไม่ปกติ นี่คือภาวะเป็นอัมพาต คุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ อย่างเงี้ยใช่ไหมครับมีความโมโห เราต้องปฏิเสธสิ่งนี้ว่าไม่ใช่บุคลิกหลักของเราเห็นไหมครับ มันเป็นอัมพาต เราจะไม่ทิ้งจนกว่าเราจะเห็นว่ามันเป็นขยะ เราต้องเห็นว่าการขี้โมโหเป็นขยะก่อนโอเคไหมครับหลายคนไม่ทิ้งความบาปบางอย่างเพราะ ไม่เห็นว่ามันเป็นโทษ เราต้องรู้ว่าบางเรื่องมันเป็นโทษการขี้โมโหเป็นโทษอารมณ์ไม่ปกติเป็นโทษ การขี้งอนเป็นโทษการไม่ซื่อสัตย์เป็นโทษใช่แล้วก็ใช้กระบวนการต่อสู้ไป นะครับ บางคนบอกว่ายิ่งรู้สึกฟ้องผิดมากเท่าไหร่ยิ่งดูเป็นคนฝ่ายวิญญาณมากขึ้นตอนนั้นไม่ใช่เลย ยิ่งฟ้องผิดยิ่งเจ็บปวดต่างหาก การหยุดภาวะมาฟ้องผิดไม่ได้หมายความเป็นฝ่ายวิญญาณ การเป็นคนฝ่ายวิญญาณคือเป็นคนที่อิสระจากการฟ้องผิดใช่ไหมครับ เพราะเราบาปจริงๆและพระเจ้าทรงเคลียร์ให้แล้วเราเข้ามาสภาพบาปพระเจ้าทรงจัดการให้แล้วก็ค่อยๆเติบโตขึ้นนั่นเอง เราต้องอย่าดึงมาตรฐานของพระเจ้าลงมาให้พระเจ้ามาเป็นเหมือนกับคนที่ขี้จุกจิก หรือบางครั้งดึงมาตรฐานของโบสถ์ลงมารู้สึกว่าโบสถ์นี้ดูด่าว่ากล่าวกันอย่างงู้นอย่างนี้นะครับบางครั้งเราคิดไปเอง แน่นอนบางครั้งมันมีเกิดขึ้นบ้างเพราะเรายังไม่เติบโตใช่ไหมครับเราจึงมักบอกว่าในโบสถ์เหมือนหลายอย่างมากหนึ่งคือเหมือนกองทัพเป็นระบบเรียบร้อยสองคือคล้ายๆโรงพยาบาลเหมือนกัน พี่น้องถ้าท่านเข้าไปโรงพยาบาลท่านจะ ตกใจไหมครับเมื่อมีคนร้อง เจ็บปวดอย่างนั้นอย่างนี้ เราจะไม่ตกใจเลยเพราะเพราะเราอยู่ในไหนครับอยู่ในโรงพยาบาล ใช่ไหม ไปถึงเห็นคนนอนป่วยเฮ้ยเป็นไรอะทำไมป่วยอะ เป็นมะเร็ง <laughs> ไม่รู้เลยว่าห้องห้องมะเร็งอะ ใช่ไหม เฮ้ยเป็นไรอะทำไมเอาเฟือกมาพันขา ขาหักเนี่ยขา นะคือไปโรงพยาบาลแล้วก็สงบเสงี่ยมเพราะนั้นมาโบสถ์มุมหนึ่งเราเจอคนประหลาดประหลาดเราก็โอเคไหมครับ เจอคุณอำนาจอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ <laughs> คือประหลาดประหลาดมากโอเคบางคนมันก็เวียนเบี่ยงมากก็เพราะมันเป็นโรงพยาบาลไงคือเรากำลังโตใช่ไหมครับไม่ต้องประหลาดใจโอ้โหดูสิทำไม มีขั้นหนึ่งเป็นน้องโบสถ์กระเป๋าตังหายนะฮะ คนไม่ใช่โบสถ์ในค่าย ผมไปค่ายแล้วตอนนั้นผมก็เป็นประธานค่ายด้วยยังเด็กอยู่เลยนะปรากฏกระเป๋าตังหายโอ้โหเดือดร้อนมากเลยนะแต่มุมหนึ่งเราก็เป็นเรื่องปกติมากที่มีการกระเป๋าตังหายที่ไหนก็ได้จริงไหมครับ เพราะโบสถ์เป็นที่สาธารณะ บางคนเขากำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตไงเขาเป็น มือหนึ่ง นะครับนักวิ่งราวมือหนึ่ง นะคือมาโบสถ์เชื่อพระเจ้าได้หนึ่งเดือนเนี่ยมันอดไม่ได้พี่น้อง ใช่ไหมพระสิริโอ้โหกระเป๋าสีแดงโอ้โหเป็นของพระองค์ พระเจ้า คือมันยังเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้ไง <laughs> ใช่ไหมคือของประทานสองคนเนี่ยมันต้องมาสู้กันอีกคนหนึ่งคือของประทานสังเกตวิญญาณใช่ไหม พระเจ้าผู้เที่ยง <laughs> นั่นนะคือพระเจ้าต้องส่งสองคนนี้มาสู้กันนะฮะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมาโบสถ์ก็ไม่ต้องแปลกใจไหมครับอาจจะเจอคนมาดูด่าว่ากล่าวท่านบ้าง มาเจอคนไม่มีเหตุผลบ้าง นะครับแบบนี้เป็นต้นแต่ไงก็ตามอย่าให้เป็นเราไหมครับ เจอคนที่ไม่ปกติในคริสตจักรอธิษฐานเผื่อเขา แล้วก็อย่าให้เป็นเรา ไม่ต้องตกใจโอเคไหมครับใจเย็นสบายๆไม่ต้องตกใจอธิษฐานเผื่อเขาอย่าให้เป็นเรา